โครงการก่อสร้างระบบส่งน้ำสนับสนุนการฟื้นฟูน้ำตกพุม่วง และป่าชุมชนบ้านเนินสมบัติ วนอุทยานพุม่วง อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเขาตะโกปิดทอง และป่าเขาเพชรน้อย ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ไร่ พื้นที่ภายในประกอบด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลายแห่ง โบราณสถานและป่าชุมชน ประสบปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำสำหรับสร้างความชุ่มชื้นให้กับระบบนิเวศและผืนป่า ดังนั้นเพื่อเป็นการฟื้นฟูระบบนิเวศ สำนักงานทรัพยากรน้ำภาค เจ็ด จึงได้ดำเนินโครงการก่อสร้างระบบส่งน้ำจากคลองจระเข้สามพัน ระยะทางรวม สองพันเจ็ดร้อย เมตร มายังน้ำตกพุม่วง เพื่อเสริมให้น้ำตกพุม่วงมีน้ำตลอดปี ส่งผลให้ความชุ่มชื้นของป่าเพิ่มขึ้น รักษาระบบนิเวศของป่าชุมชน ส่งเสริมแหล่งน้ำเพื่อสวนพฤกษศาสตร์ เป็นการรักษาความมั่นคงด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม